ส้มตำส้มตำ รสจัดจัดเผ็ดเผ็ด นัวนัว แซ่บแซ่บนัวนัว มาเด้อมาเด้อ ส้มตำส้มตำ ผักกาด ชะอม ลองดูนะใครไม่เคยกินชะอมกับ ส้มตำ ผักขาผักขา ชะอม ผักขา โอ้ ส้มตำยามบ่าย ครับ ปลาทู เฮ้ย ปลาดุก โอ้ ที่ซากน่าดูเลย
มันหล่นก็เก็บ
ครับ แก้ง่วง ไปทำงานง่วงๆกินเข้าไปสะดุ้งโหยงเลย มาเด้อ มีมะเขือด้วย แซ่บหลาย